เออคู่นี้นี่ถึงเจ้าของสี
กูเริ่มจะตาลายแล้วเดี๋ยวขี่ม้าไม่ขี่ม้า
เอ้ยอย่าเพิ่งหอบเนี่ยฝั่งนู้นก็ยังไม่หอบ
จริง
เออ
สู้เลยใช่ไหม
มาเอ้า
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะใครวะเนี่ย
ไม่รู้สิ
นี่พวกกูนี่กูว่าคุณระยำมันนี่โคตรระยำยิ่งกว่ากูอีก
เฮ้ยไอ้คู่นี้เขาแข็งกันมาจะแลกกันไปเลยอย่างเงี้ยมันต้องแลกกันไปเลย
ระวังจะแทงพลาด เฮ้ยหมาจริง
โอ้โหกระโดดได้ด้วยเว้ย
เฮ้ย
เล่นมุกเล่นมุก
เฮ้ย
โอ้โหแทงแทงต้อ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 งเฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาไหวไหมวะเฮ้ยคู่นี้ไหวไหมวะ แหมกูสงสารม้าจริงๆ
ไอ้เข้าในเตรียมจะดมใช่ไหม ลักษณะคู่นี้ว่าต้องมีหอบ
เฮ้ย เนี่ยถ้าไม่แขวนอะไรไปได้นะ
เพื่อนกูขนาดห้าสิบแล้วยังแข็งแรงอยู่
นี่มึงเรื่องมึงเป็นพระเอกใช่ไหมถ้าไม่ใช่พระเอกไม่เชื่อเลยเนี่ย
เนี่ยนะ เฮ้ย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 
เฮ้ย อ้าวผ่านโว้ยผ่านโว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวเดี๋ยวหัวแตกไปบ้างเนี่ยเออ
อ้าวผ่านคนชั้นหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ปลุกท่าน เจ้า เจ้าหัวแข็งปลุกท่าน ปลุกท่านราชา
ผู้หญิงคนนี้คุ้น
ครับชมครับพี่ครับที่เคารพโอ้ งานการดี